รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the other side of window, it had waiting for someone to go. Sing all by over the shoulder and go worldwide. Say hi over 1,000 miles. Say hi for the best trip of life. Say hi in the sun from inside, it take me to the world wide. Let's say hi.
สนับสนุนรายการโดยการบินไทย สวัสดีค่ะ ได้เวลาเซย์ไฮกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นี่กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวนะคะ ติ๊กต้องเผื่อเวลาเสมอค่ะ มาช็อปที่สนามบินก่อนบินนั่นเองค่ะ เพราะว่าติ๊กนะคะมี a must item ที่ต้องแวะซื้อเสมอค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่ คิงเพาเวอร์ ที่นี่นะคะ เขาก็มีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากมายเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาถูกกว่าข้างนอกอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นราคาแบบปลอดภาษีนั่นเองค่ะ รับรองเลยนะคะว่าเราจะได้ของดีของแท้และถูกชัวร์ค่ะ เพราะฉะนั้นตามติ๊กไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อย่างแรกก็คือ Travel Exclusive Set ที่จะรวมสินค้าให้ครบในแพ็คเดียว ได้ของครบเซตนะคะ แถมราคาก็ถูกแบบนี้สิคะ ครบถ้วนจริงๆเลยล่ะค่ะ หอมนะ เซตแบบนี้นะคะ มีทุกกลิ่นที่เราชอบเลยล่ะค่ะ อยู่ในเซตเดียวนะคะ ก็เป็นเซตน้ำหอมที่มีเฉพาะที่นี่ด้วยล่ะค่ะ จัดไป เอาล่ะค่ะ ช้อปปิ้งได้ของก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ช็อปก็เสร็จแล้วคราวนี้ต้องเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องบินแล้วค่ะ แล้วเราไปเจอกันที่โน่นเลยนะคะ ถ้าพูดถึงท่องเที่ยวนะคะบนคาบสมุทรสแกนดิเนเวียนะคะหลายๆคนจะต้องนึกถึงเมืองโคเปนเฮเกนของประเทศ Denmark นั่นเองค่ะเมืองนี้นะคะตั้งอยู่นะคะทางฝั่งตะวันออกของเกาะซีแลนด์นั่นเองค่ะมีหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่โคเปนเฮเกนแห่งนี้ค่ะต้องบอกก่อนค่ะว่าโคเปนเฮเกนนะคะเป็นทั้งเมืองหลวงเป็นเมืองท่าเป็นเมืองชายฝั่งต่างๆนะคะมีเรื่องราวทั้งประวัติศาสตร์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจมากมายค่ะเราสามารถเดินเที่ยวก็ได้ขี่จักรยานเที่ยวก็ได้นะคะเมืองนี้หรือว่านั่งเรือเที่ยวท่องเที่ยวก็ได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ The Little Mermaid นี่นะคะก็เป็นของคุณฮันส์คริสเตียนเอเดอร์สันนั่นเองค่ะ ตอนนี้ค่ะติ๊กพาผู้ชมนะคะมาอยู่ในส่วนของพระราชวังอามาเรียบอกนั่นเองค่ะที่นี่นะคะประกอบไปด้วยอาคารทั้งหมดนะคะพระราชวังสี่พระราชวังค่ะ1 2 3 4นะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวรวมทั้งคนเมืองเองมาเที่ยวพักผ่อนบริเวณท่าเรือนี้มากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณปากอ่าวนะคะของเมืองโคเปนเฮเกนนั่นเองค่ะก็จะเป็นทั้งท่าเทียบเรือเรือยอชต์ต่างๆนะคะแล้วก็เรือท่องเที่ยวค่ะที่จะลัดเลาะไปตามนะคะริมน้ำค่ะไปในเมืองด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเพราะว่าบริเวณริมอ่าวเนี่ยค่ะมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่สำคัญถือว่าเป็นแลนด์มาร์คนะคะของโคเปนเฮเกนเลยค่ะตามติ๊กมาเลยค่ะ นี่ข้างหน้าติ๊กเนี่ยค่ะมีผู้คนมากมายนะคะมาเที่ยวก็คือแลนด์มาร์คที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนั่นเองค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ The Little Mermaid นั่นเองค่ะไปดูใกล้ๆกันค่ะ นางเงือกนี้นะคะถูกปั้นโดยช่างฝีมือชื่อดังค่ะชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด อีริกเซนนั่นเองค่ะโดยที่ผู้จ้างวานให้ปั้นรูปนางเงือกนี้นะคะก็คือคุณคาร์ล จาคอบเซนนั่นเองค่ะผู้เป็นเจ้าของโรงกลั่นเบียร์นะคะคาร์ลสเบิร์กนั่นเองค่ะซึ่งคุณคาร์ล จาคอบเซนนี้นะคะเขาได้ไปดูบัลเล่ชื่อดังค่ะ The Little Mermaid แล้วเกิดไอเดียว่าเขาอยากจะปั้นนางเงือกขึ้นมานะคะตามความคิดของเขานั่นเองค่ะเขาก็เลยจ้างวานนะคะให้คุณเอ็ดเวิร์ดนะคะเอริกเซนนะคะเป็นคนปั้นขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวตรงนี้นั่นเองค่ะ The Little Mermaid นี้นะคะก็เป็นของคุณฮันส์คริสเตียนเอเดอร์สันนั่นเองค่ะ เขาก็เป็นนักเขียนนิทานหลากหลายเรื่อง อย่างเรื่อง Little Mermaid นะคะ อย่างลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะ แล้วก็มีหลากหลายเรื่องนะคะ ซึ่งจะเป็นผลงานขึ้นชื่อของเขาค่ะ และนี่ก็หนึ่งในนั้นค่ะ เขาก็มีของ souvenir ขายด้วยค่ะ เป็น The Little Mermaid นั่นเองค่ะ ซื้อไปเป็นที่ระลึกสักอันค่ะ Yeah. เดินทะลุสวนกันดีกว่าค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะถึงสวนนะคะที่ชื่อว่าคาเซเลตนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นสวนที่เขาจัดผังเป็นรูปดอกไม้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเดินลัดเลาะสวนกันดีกว่าค่ะ ตามติ๊กเข้าไปด้านในกันเลย สวนแห่งนี้นะคะเขาก็ทำไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจให้สำหรับมาออกกำลังกายนั่นเองค่ะ สวนคาสเซเลตนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 ในอดีตถูกใช้เป็นป้อมปราการของฐานทัพเรือประเทศ Denmark นะคะ ป้อมปราการนี้สภาพสมบูรณ์ที่สุดในเขตยุโรปเหนือ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยอาคารต่างๆ และก็ยังมีสวนสาธารณะสำหรับออกกำลังกายด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้ำพุแห่งเกฟิออนนั่นเองค่ะ ถูกสร้างขึ้นนะคะในปี 1908 ค่ะ ซึ่งตำนานนะคะของน้ำพุแห่งนี้นะคะ ก็มีเรื่องเล่ากันว่าเทพเจ้าเกฟิออนเนี่ยค่ะ พระนางค่ะเสกลูกชายทั้ง 4 คนของพระนางนะคะ ให้เป็นโคนั่นเองค่ะ เพื่อไปไถ่ที่นะคะจากใต้น้ำค่ะ ขึ้นมานะคะ จนกลายเป็นประเทศ Denmark นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเรื่องเล่านะคะของน้ำพุเกฟิออนแห่งนี้ค่ะ สนับสนุนโดย Nivea Sun Oil Control Serum SPF 50 PA +++ ช่วงที่แล้วนะคะ ติ๊กได้พาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมรูปปั้น The Little Mermaid และน้ำพุแห่งเกฟิออนกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราจะไปชมโบสถ์ English Church ซึ่งอยู่ข้างๆน้ำพุเกฟิออนกันบ้างดีกว่าค่ะ ติดกับน้ำพุนะคะ อย่างที่บอกว่าอยู่ข้างๆกับน้ำพุแห่งเกฟิออนนะคะ ก็คือโบสถ์ที่ชื่อว่า English Church ค่ะ เป็นโบสถ์สำหรับคนอังกฤษนะคะ ที่มาตั้งรกรากนะคะ อยู่ใน Copenhagen แห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมีการขยายตัวขึ้นนะคะ ก็เลยสร้างโบสถ์แห่งนี้เอาไว้ค่ะ ตั้งแต่ปี 1885 นะคะ ถึง 1887 นะคะ ในการสร้างเสร็จนะคะ ก็ใช้งานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ English Church นี้นะคะเป็นงานสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียอังกฤษต้นๆค่ะในยุคแรกๆเลยนะคะ ซึ่งด้านนอกของตัวโบสถ์นี้นะคะ จะทำจากหินไฟค่ะ และข้างในนะคะก็เป็นหินปูนขาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปข้างในกันดีกว่าค่ะ โบสถ์เซนต์อัลเบิร์ตนะคะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2430 มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก มีเพียงแค่การติดตั้งระบบแสงสว่าง และระบบทำความร้อน ซึ่งวัสดุที่นำมาใช้ในการสร้าง ส่วนใหญ่ได้มาจากภายในประเทศ Denmark ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหินปูนขาวที่ฉาบผนังด้านใน หรือกระเบื้องที่ใช้ปูพื้น ส่วนแท่นพิธี และฉากหลังที่เป็นดินเผานั้น ได้มาจากเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ จากน้ำพุนะคะแห่งเกฟิออนนะคะเราเดินลัดเลาะนะคะบริเวณริมน้ำมาเลยค่ะเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาว Copenhagen นะคะว่าเขาเป็นเมืองท่าริมน้ำเมืองชายฝั่งยังไงนะคะแต่ดูวิถีชีวิตของเขาอยู่รู้สึกว่าดูสบายๆชิลๆเพราะว่าคนเมืองนี้นะคะมีประชากรไม่เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นดูจะไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ค่ะจะสบายชิลๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนะคะลัดเลาะริมน้ำค่ะจึงพาผู้ชมนะคะไปเที่ยวพระราชวังที่ขึ้นชื่อของเขากันค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า และข้างหลังนะคะก็เป็น Marble Church ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นโบสถ์ที่เป็นหลังคาทรงโดมที่ใหญ่ที่สุดนะคะในแถบสแกนดิเนเวียค่ะ ตอนนี้ค่ะติ๊กพาผู้ชมนะคะมาอยู่ในส่วนของพระราชวังอามาเรียบอกนั่นเองค่ะที่นี่นะคะประกอบไปด้วยอาคารทั้งหมดนะคะพระราชวัง4พระราชวังค่ะ1 2 3 4นะคะซึ่งล้อมรอบอยู่ใจกลางจัตุรัสแห่งนี้นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ติ๊กรู้สึก Amazing มากเพราะว่าเป็นพระราชวังที่เราสามารถเดินเข้ามาได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดินเข้ามานะคะล้อมรอบนี้ทั้งหมดนะคะเป็นถนนที่รถตัดผ่านค่ะแล้วก็ไม่มีรั้วไม่มีป้อมปราการต่างๆที่จะต้องคอยสกัดนะคะว่าเข้ามาทำอะไรยังไงถือว่ารู้สึกว่าที่นี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่มีความปลอดภัยสูงนั่นเองค่ะเป็นการบ่งบอกให้ว่าที่นี่นะคะเขามีไลฟ์สไตล์คุณภาพชีวิตที่เป็นยังไงนะคะก็ขนาดคิดดูค่ะคุณผู้ชมค่ะพระราชินีนะคะก็อยู่ในพระราชวังนะคะที่สามารถทุกคนเข้ามาท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะสมเด็จพระราชินีนาถท่านก็ได้ทรงประทับอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ด้วยนะคะจะสังเกตได้จากธงที่อยู่บนยอดเสาของพระราชวังนั่นเองค่ะ จากรูปปั้นนะคะพระเจ้าเฟเดริกซึ่งจะหันหน้านะคะมาตรงกับ Marble Church นั่นเองค่ะเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่นะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือทรงโดมแบบนี้นะคะเป็นโดมที่ใหญ่ที่สุดในแถบสแกนดิเนเวียเลยค่ะและโบสถ์แห่งนี้นะคะก็เปิดให้เข้าฟรีค่ะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะและถนนนี้พูดถึงเมืองนี้นะคะท่องเที่ยวเราสามารถเดินได้หมดเลยค่ะหรือว่าจะเช่าจักรยานขี่ก็ได้นะคะหรือว่านั่งบัส sightseeing นั่งรถนั่งเรือได้หมดเลยค่ะเพราะว่าทุกที่ของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะจะติดติดกันไปหมดเลยค่ะจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลัดเลาะนะคะไปทาง ฝั่งซ้ายนะคะ ไปทางนูฮาวกันค่ะงั้นไปทางนี้กันก่อนไปที่ church กันค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะข้างหลังติ๊กก็คือ Frederick Church นะคะหรือว่า Marble Church นั่นเองค่ะเป็น church ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งค่ะทำด้วยหินอ่อนทั้งหลังนะคะใช้หินอ่อนเป็นหลักค่ะสร้างขึ้นมานะคะในปี 1740 ค่ะเริ่มสร้างสวยงามมากซึ่งน่าเสียดายเรามา late ไปนิดนึงเขาปิดค่ะข้างในก็สามารถเข้าชมฟรีนะคะ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ จากโบสถ์นะคะเราสามารถเดินไปที่ท่าเรือได้เลยค่ะงั้นเราเดินไปกันนะคะ
Say hi to the song from Windsor. Take me to the world wide. Let's say hi. Say hi to the song from Windsor. Take me to the world wide. Let's say hi.
หลังจากที่เราได้ชมความสวยงามอลังการของพระราชวังอามาเรียบอกและ Marble Church กันไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ท่าเรือนูฮาวอีกหนึ่งแลนด์มาร์คชื่อดังของ Denmark กันค่ะ ติ๊กพาคุณผู้ชมนะคะเดินมาถึงย่านนูฮาแล้วนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปดูนะคะอาคารบ้านเรือนที่สวยงามค่ะเราจะต้องผ่านนี่ค่ะสมอเรือนี่นะคะถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานค่ะแด่ทหารผู้กล้านะคะที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองค่ะและข้างหลังก็เป็นท่าเรือนะคะที่เราจะมาล่องเรือนะคะ Canal City หรือว่าจะเดินชมบ้านสวยๆที่เป็นอาคารสถาปัตยกรรมนะคะท่าเรือเก่าได้อีกด้วยค่ะงั้นไปตรงนั้นกันดีกว่าค่ะสีสันสดใสทีเดียว ที่นี่ก็คือนูฮาวนั่นเองค่ะย่านท่าเรือเก่านะคะที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้นั่นเองค่ะด้วยอาคารบ้านเรือนที่มีสีสันสดใสนะคะเรียงรายสะท้อนกับแสงแดดแบบนี้นะคะทำให้เป็นเอกลักษณ์ค่ะนักท่องเที่ยวนะคะก็มักจะต้องมาเที่ยวบริเวณนี้นะคะรวมทั้งชาวเมืองเองนะคะชาวเมือง Denmark ค่ะก็จะเป็นที่ hang out ตามตลอดเส้นทางนะคะก็จะมีร้านค้าร้านรวงนะคะร้านคาเฟ่ต่างๆนะคะส่วนใหญ่ก็ท็อปฮิตมาถ่ายรูปกัน แล้วก็เป็นท่าที่ขึ้นเรือนะคะก็เป็น Canal City ค่ะซึ่งเราจะมาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะขึ้นเรืออย่างเดียวก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครซื้อตั๋วรถบัสนะคะเป็นพวก sightseeing นะคะ hop on hop off นะคะเราก็สามารถใช้ตั๋วนั้นนะคะมาขึ้นเรือได้ค่ะก็จะพาเรานะคะลัดเลาะตามแม่น้ำค่ะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวรวมทั้งคนเมืองเองมาเที่ยวพักผ่อนบริเวณท่าเรือนี้มากเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเนี่ยค่ะ ร้านรวงนะคะ ภัตตาคารนะคะที่ตั้งอยู่ใต้อาคารสวยงามแห่งนี้นะคะ ก็ไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยว หรือใครอยากจะมาดื่มด่ำกับธรรมชาติเป็นที่ hang out ค่ะ ชอบอ่ะ ดูขนมหวานน่าทานน่ารับประทานมากเลย มีชูโร มีไอศครีมต่างๆ แต่แน่นอนนะกลิ่นที่เขาทำแบบว่าวาฟเฟิลเนี่ยหอมมาก เดี๋ยวไปในร้านนี้ดีกว่าค่ะ ซื้อไปนั่งทานท่าเรือกันค่ะ ออเดอร์เสร็จแล้วเราก็จะจ่ายตังค์ที่ machine ด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราก็รับของค่ะ งกมาก ซื้อ2อันเลย ตอนนี้ไม่มีมือถือ นุ่มนวลเนียนมากเลยค่ะ ชิมนี่ด้วย อันนี้ก็น่ารัก สองอันนี้นะคะ ราคา 70 โครนนั่นเองค่ะ 1 คนประมาณ 5 บาทไทยนะคะ ก็คูณไป 5 5 7 3 5 350 บาทค่ะ จากบริเวณนี้นะคะ Nyhavn แห่งนี้ค่ะ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งย่านนะคะ ที่ฮิตมากๆสำหรับใครรักการช้อปปิ้งแล้วก็ห้ามพลาดเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นถนนสายช้อปปิ้งที่ยาวที่สุดในโลกไปที่ Shopping Street กันค่ะ ไปทางด้านนู้นค่ะ แต่จะเดินย้อนกลับไปตรงนู้นกันค่ะ ไปงั้นไปกันเลย ไม่ใช่อ้อมสิอ้อมอ้อมอ้อม ถึงแล้วค่ะถนนสายช้อปปิ้งนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ ที่บอกว่ายาวที่สุดในโลกนะคะ มีระยะทางกว่ากิโลกว่าๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะเต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆนะคะ สินค้าทั้งแบรนด์เนมทั้งไม่แบรนด์เนม ร้านอาหาร ร้าน coffee shop เครื่องสำอาง beauty ห้างสรรพสินค้าตลอดเส้นทางไปยาวเลยค่ะ ย่านนี้นะคะเขาจะเรียกว่าย่าน Stroget หรือว่า Stroget นั่นเองค่ะ งั้นเราไปกันเลยนะคะ ย่าน Stroget ค่ะ ถนนสายช้อปปิ้งนะคะ Stroget นี้นะคะ ถ้าเราเดินจากฝั่งนูฮาวนะคะ ฝั่งท่าเรือที่เรามาเนี่ยค่ะ และสุดถนนของสายช้อปปิ้งค่ะ เราก็จะเจอกับชิโวรีนั่นเองค่ะ สวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยค่ะ Shopping Street นี้นะคะก็จะเป็นเส้นตรงค่ะ แต่ก็ยังมีตามตรอกซอกซอยนะคะ ซ้ายและขวานะคะ ก็จะมีร้านรวงด้วยเช่นกันค่ะ แต่ที่นี่ยังดีนะคะที่เสาร์อาทิตย์นะคะ ยังพอเปิดบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นยุโรปทางด้านอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ค่อนข้างจะปิดกันเงียบเลยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเราเป็นจัตุรัสแล้วค่ะ สิ้นสุดถนนของการช้อปปิ้งค่ะ Strøget นะคะ จากบริเวณจัตุรัสตรงแถวนูฮาวก็คือจัตุรัสคองเกรสนูทอฟนะคะ ก็ระยะทางกว่ากิโลกว่าเกือบ 2 กิโลค่ะ มาสิ้นสุดบริเวณศาลาการเมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่หน้าบริเวณสวนนะคะชิโวรีนั่นเองค่ะ และจุดหมายต่อไปก็คือสวนสนุกชิโวรีนั่นเองค่ะ ข้างหลังติ๊กนะคะคือสวนสนุกชิวลีนั่นเองค่ะ เป็นสวนสนุกที่ต้องบอกว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยค่ะคุณผู้ชมคะเปิดให้บริการนะคะ ตั้งแต่ปี 2386 ค่ะ โอ้โห นานจริงๆค่ะ ข้างในนี้นะคะก็ กินพื้นที่กว่า 30 ไร่ด้วยกันค่ะ อยู่ใจกลางเมือง Copenhagen แห่งนี้เลยนะคะ ใครไปใครมาก็จะต้องผ่านสวนสนุกแห่งนี้นั่นเองค่ะ ข้างในนะคะก็มีในส่วนของสวนสนุกนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ซึ่งในยามค่ำคืนเขาก็จะมีแบบว่าประดับแสงไฟอย่างสวยงามด้วยเช่นกันค่ะ ใครมีเวลานะคะ มาท่องเที่ยวก็เผื่อเวลานะคะ เข้าไปเล่นภายในสวนสนุกแห่งนี้ด้วยนะคะ นี่ราคาค่าตั๋วค่าเข้านะคะก็ 120 โครนค่ะ ก็ประมาณ 5 1 5 2 4 ประมาณ 600 บาทค่าเข้าไปสวนสนุกแห่งนี้นะคะ หรือว่าจะซื้อแบบพร้อมเครื่องเล่นด้วยนะคะ ก็ 340 ค่ะ ซึ่งสวนสนุกแห่งนี้นะคะ ถ้าวันธรรมดานะคะ อาทิตย์ถึงวันพฤหัสเนี่ยค่ะ จะเปิด 11 โมง แต่ถ้าวันศุกร์ถึงวันเสาร์เปิด 11 โมงจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ เป็นสวนสนุกที่แบบว่ามาเล่นช่วงไหนก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้ไปเดินท่องเที่ยวกับติ๊กได้อย่างจุใจไหมล่ะคะแต่ว่าเรื่องราวและสถานที่เที่ยวนะคะที่ Copenhagen ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะไว้เรามาเที่ยวกันต่อสัปดาห์หน้านะคะห้ามพลาดเช่นกันค่ะแต่ช่วงหน้ามี Say Hi New Generation นะคะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันต่อเลยค่ะช่วงหน้าพบกับ Say Hi New Generation ค่ะ
Say hi, the sound from inside. It take me to the world wide. Let's say hi.